อ่ะอัปเดตเรื่องตาเป็นไงบ้างตอนนี้ตากุ้งยิงที่อักเสบ
ดื้อครับ ประเด็นคือเป็นตอนตลาดอ้ำอ้ำที่แล้ว วันที่ สิบสาม สิบสี่ ที่แล้วอะเดือนที่แล้ว ซึ่งมันเป็นมันเริ่มจะคันคานยิบยิบแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปเจาะ แต่ก็คือด้วยความเชื่อคนโบราณโบราณเนาะเราก็ให้คนแลบลิ้นใส่ตาเราไปตลอดเดือน แล้วก็เอาไข่ต้มอะมาคลึงก่อนนอนเขาคิดว่ามันจะยุบ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราผ่าตาตอนตลาดที่แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบวมแล้วเดี๋ยวมันดูไม่สวย จริงๆอ่ะวันนั้นน่ะที่เจอกับพี่ๆล่าสุดตูมยังใส่แว่นดำอยู่เลยอะครับนั่นคือบวมตุ่ยแล้ว ไม่ยอมไปผ่าออกล่วงเลยมาเป็นเดือนมันเริ่มฝ่อนิดๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ต้องแก้อะไรแล้ว ทีนี้เนี่ยตูมมีโอกาสได้เรียน The Connect และตูมมีโอกาสไปดำน้ำเล่นเกมในสระ พอตื่นมาอีกวันหนึ่งคือมันกลายเป็นหนองปะทุแล้วบวมแบบเจ็บแบบลืมตาไม่ขึ้นเลย ก็เลยต้องกลายเป็นไปเจาะด่วน ซึ่งพอเจาะออกมาไม่มีหนองข้างในครับ แต่กลายเป็น กลายเป็นเมือกเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวเขียวเขียวแล้วอ่ะคือเขาก็เลยต้องแบบหมอก็เลยต้องคว้านคว้านคว้านออกคือเจ็บมาก จนกลายเป็นตอนนี้ครับ ที่เห็นนี่คือตาช้ำแต่ว่าตูมเอาเมคอัพกบอยู่ก็คือ น่าจะหายได้ภายในอีกไม่เกินสองอาทิตย์นี้ครับ
หมอบอกว่ามันอันตรายยังไงบ้างพอเราปล่อยแล้วมันมีหนองมีบวม
อันตรายมากครับหมอบอกว่า คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครมีอาการแบบคันที่ตาหรือยังต่อให้คุณยังไม่มีหัวหนองก็เหอะไปหาหมอนะครับเพราะดวงตามันคือคือต่อมไขมันมันอยู่ตรงนี้หมดเลยอะครับเราไม่มีวันรู้เลยมันจะปะทุตอนไหน มันจะเจอกับสิ่งสกปรกเจอฝุ่นหรือแม้กระทั่งเอามือไปจับมันก็สามารถระเบิดออกมาได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบตูมนี่คือเป็นอุทาหรณ์ที่ไม่เคยคิดว่าแค่ตากุ้งยิงที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะมันจะกลายเป็นทำให้เราแบบโหเกือบถ่ายงานไม่ได้ครับ อันนี้เรียกว่าไม่ใช่ชะล่าใจเรียกว่าทำตามใจเลยดีกว่า ไม่ได้ชะล่าด้วย เพราะว่ามันมีคนรอบตัวเตือนหมดพี่อ้ำเตือนพี่หนิงเตือนแกตาต้องไปให้หาหมอนะแต่ณตอนนั้นหมอมันยังไม่ใช่ทางออกของเราอ่ะเราอยากทำงานก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยกลายเป็นว่าไหลมาถึงวันนี้ครับ
ตอนนั้นมองชัดไหมเวลามองอะไรเงี้ยเห็นชัดไหมเวลา
อะไร ตอนไหนครับ
ตอนตอนที่มันบวมๆมาก
ไม่ไม่เห็นพี่ เพราะว่ามันตุ๋ยลงมามันเป็นอย่างนี้เลย มันตุ๋ยลงมาอย่างนี้เลย
ๆปิดเลย
เหมือนที่เห็นในรูปเลย คือมันมองไม่เห็นเลยคือลืมตาแทบไม่ขึ้นเลยแล้วแบบแสบมากตื่นเช้ามาคือขี้ตาเต็มตาคือน้ำตาไหลตลอดเวลามันกลายเป็นแบบ พอคือตรงบอกเลยนะครับพอเป็นตากุ้งยิงไม่ไปรักษาปล่อยให้มันปะทุและติดเชื้อทรมานมากอย่าปล่อยให้เป็นนะครับมันอันตรายมากและที่ที่สำคัญคือหมอบอกว่าต่อให้เราคว้านออกไปแล้วอ่ะมันก็ยังจะเป็นโพรงข้างในนะครับมันสามารถกลับมาเป็นอีกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตูมกลายเป็นว่าตูมต้องหาคลินิกจักษุแพทย์ส่วนตัวที่ต้องคอยเช็คระบบตาตัวเองทุกสามเดือนแล้วครับ
นี่ถามเป็นความรู้คุณหมอได้แนะนำไหมว่าถ้าเราปล่อยไว้ถ้ามันหนักกว่านี้มันโอกาสจะเสี่ยงแล้วแบบตาบอดหรืออะไรอย่างนี้ไหมตูม
คือหมอไม่ได้พูดว่าแบบอุ๊ยถ้าไม่มาตาบอดนะคือไม่ได้พูดขนาดนั้นเขาอาจจะไม่ได้ให้เรากลัวแต่หมอบอกว่าถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับดวงตาโดยเฉพาะตากุ้งยิงถ้าเกิดภายในหนึ่งอาทิตย์มันยังไม่หายต้องมาหาหมอไม่ใช่แบบปล่อยเป็นหนึ่งเดือนอันนี้ไม่ได้ครับอันตรายครับ
คือถ้าหาเร็วนะตอนนั้นก็อาจจะไม่แบบนี้
จริงๆถ้าเกิดวันนั้นที่ตลาดอ้ำๆรอบที่แล้วแล้วถ้าเกิดตุมไปหาหมอแล้วผ่าออกเลยภายในไม่เกินสามวันมันจะยุบเลยแต่เราเนื่องด้วยจากว่าเรามีความเชื่อทางไสยะ
เออ
ว่าตากุ้งยิงเกิดจากการมองผู้ชายแก้ผ้า
แล้วแล้วแล้วได้ไปมองไหม
ยังไป ซึ่งเอาจริงๆนะไม่ได้มองผู้ชายเลยอยู่แต่กับคุณอ้ำอ่ะหรือจริงๆตากุ้งยิงฉันมาจากอ้ำพัชราภา มองพี่อ้ำ
มะตูมสาบานมะตูมสาบานว่าไม่ได้มองว่าไม่ได้มองผู้ชายแล้ว
เอาแม่แม่ พูดความจริงไปอย่าโกหกนักข่าว
คือจริงๆพี่หนิงชอบเปิดหน้าอกให้ดูอันนี้เรื่องจริงคุณหนิงปณิตาชอบเปิดหน้าอกให้ดูแล้วก็คือ
ก็เลยเป็นกุ้งยิง
และชอบเปิดข้างจริงๆแล้วก็เลยกลายเป็นกุ้งยิงจริงๆมันมาจากเพื่อนเราด้วย
ข้างล่างด้วยเหรอ
แล้วคือพี่หนิงถามว่าเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมเขาไม่ได้เชื่อหมอนะเขาเจอตัวเขาก็แลบลิ้นใส่ตาเราเพราะกะให้มันยุบคือคนรอบตัวเราก็เป็นคนเชื่อไสยศาสตร์หมดเลยให้ทำไงอ่ะ
บอกเขาไปจริงๆว่าโดนอะไรมาบอกความจริงกับนักข่าวไป
ไม่ได้โดนอะไรมาคือเราเกิดจากการที่พักผ่อนน้อย
เอาดีๆเอาดีๆ
อะไรฉีดเข้าตาอะไรกันเหรอ
เอาดีๆอย่าให้หนิงต้องแฉมะตูมต่อหน้านักข่าวว่า
เอ้ยเป็นเรื่องแล้ว
พี่หนิง
อะไรมันกระเด็นเข้าไปที่ตา
เธอกล้าพูดอย่างนี้กับสื่อใช่ไหมงั้นฟังนะ
อ้าวหยุด
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ตูมหยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อคือไปด้วยกันไปด้วยกัน
เธออะ
หยุดหยุดมะตูมหนิงกราบมะตูม
เธออะ
มะตูมฉันกลับ
ฉันไปโดนอะไรมันไม่รู้แต่เธอเธอกำลังจะโดนอะไร
ฉันกลับ
เป็นเรื่องแล้ว
ฉันไม่ได้มีแค่รูปนะฉันมีภาพและเคลื่อนไหวด้วยมีคลิป
อ๋อ
ทุกคนไปละ
อุ้ย เอาเปิดเลยรักครั้งใหม่เหรอ
ได้ครับถามเรื่องหนิงปณิตาได้นะครับพร้อมตอบ ครับก็คือจริงๆอ่ะคนรอบตัวเราเป็นคนแบบนี้ครับ
อ๋อ
คือ คือคือทุกคนเตือนแต่ว่าเอาจริงมันตุมสามสิบกว่าแล้วอะมันไม่ควรมีใครเตือนอะตุมเลยอยากบอกทุกคนว่าที่ตุมโพสอะตุมอยากบอกทุกคนรู้ว่ารักษาเหอะตาภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้ามันไม่ยุบต้องหาหมออย่าดื้ออย่ากลัวอย่าคิดว่าแบบไปหยอดคือจริงๆนะเดี๋ยวนี้นวัตกรรมการเอาเอาออกอะมันไม่ได้เจ็บแต่ถ้าปล่อยไว้ให้มันยุบเองแล้วไปเอาออกทีหลังอะโคตรเจ็บตุมไม่เคยต้อง นอนจับแบบโหยตุมจำได้ว่ามือสั่นนะมันแบบมันขนาดฉีดยาชาคือหมอต้องเอาเข็มฉีดยาชาไปบนเปลือกตาเราเลยนะคือฉีดบล็อกยาชาไว้เลยมันยังเจ็บเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยไว้นะครับเป็นอุทาหรณ์ที่ตุมอยากฝากเพื่อนๆว่าถ้าเกิดตาคุณเป็นกุ้งยิงหรือแพ้หรืออักเสบให้ไปหาหมอครับเพราะว่าตามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้จริงๆครับผม
ไม่คุ้มกับที่งกต้องทำงานงก
ไม่คุ้มกับที่มาต้องทำงานงกๆที่ตลาดนี้ครับใช่
อ่ะโลกไป cast งานที่เกาหลีอะคะยังไง
ใช่ <laughs> ประเด็นคือเอางี้นะจริงๆที่ตุงไปผ่าออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตุงมีข่าวดีตุงแคสงานที่เกาหลีผ่าน
มีผลไหม
ว้าวเป็นพระเอกซีรีส์
ครับ ใช่ อืมยังบอกไม่ได้ แต่ว่าก็คือเป็นงานแสดงที่เราไม่ได้คิดว่าแบบจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บินคืนนี้เลยแล้วก็ไปถึงก็คือคุยเรื่องบทแล้วก็ถ่ายทำวันอาทิตย์นี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลุ้นอยู่ว่าแบบมันจะทันวันที่เจ็ดนี้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ เป็นภาษาเกาหลี
เป็นภาษารอติดตามดีกว่าเอออาจจะเป็นในนามคนไทยครับ
อ๋อแล้วโปรเจกต์นี้ยังไงครับเราแบบมันมันเป็นเรื่องราวเรามีบทเยอะไหมในเรื่องนี้อะ
เออ
อ๋อมีมีมีบทพูดน่าจะกับพระเอกนะถ้าจำไม่ผิดนะใช่เพราะเราจิ้มอยากได้กับพระเอกมากกว่านางเอก ไม่คือตูมก็ไม่ได้รู้ detail รายละเอียดเพราะว่าจริงๆมันเป็นงานของสถานทูตอะครับหมายถึงว่าเป็นจากที่เราทำงานตรงนั้นยาวมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาก็อยากให้คนไทยรอติดตามนะเพราะว่าตูมก็ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะได้เล่นซีรีส์ในเกาหลีอีกไหมอะไรเงี้ยครับ
spoil พระเอกหล่อไหมครับพี่ตูม
แต่ให้เป็น
โอ้โหตัวท็อปอยู่ตัวท็อปอยู่ตัวท็อปอยู่ครับ
มีโอกาสที่จะแบบได้อีกเรื่อยๆไหมงานเรา
ก็อยู่
แบบเหมือนเปิดประตูให้ตัวเองแล้วอะไรแบบเนี้ย
ก็อยู่ที่ว่าตลาดนี้จะใช้งานเราไปถึงขนาดไหนถ้าเกิดตลาดนี้เขาไม่ต้องใช้เราเยอะเราอาจจะได้ไปงานตรงนู้นเยอะๆเพราะตอนนี้แชร์คิวกับตลาดนี้อยู่เพราะว่าตลาดอ้ำๆน่าจะยาวไปถึงสิ้นปีก็อยากจะบอกพี่ๆว่าเราจะต้องมาเจอและเหนื่อยกันอย่างนี้ทุกๆเดือนนะครับให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยกินกันให้ไตขึ้นกันไปเลยฮะ
เอออ่ะ โอเค
พอยังฮะ
พอฮะ
ขอบคุณครับ